กราบสบายดีเนาะสวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิมาลมเรื่องนี้กันทุกคนซึ่งเป็นเรื่องที่กำลังเป็นกระแสเนาะในโลกโซเชียลมีเดียหรือว่าโลกสื่อออนไลน์เนาะอยู่ในประเทศลาวเฮาณปัจจุบันนี้นะทุกคนซึ่งว่าแม่นแท้บ่เนาะเพิ่นจะใช้เนาะหรือว่าเปลี่ยนมานำใช้ตระกูลเงินหยวนเนาะอย่างเป็นทางการเนาะอ่าเป็นตระกูลเงินหลักแทนเงินกีบ ลาวนั่นเองมันแม่นแท้บ่เนาะทุกคนและใช้ในการชำระสะสาง อ่าบ่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเนาะหรือว่าการค้าต่างๆเนาะอยู่ตามเขตชายแดนของลาวและจีน มันแม่นแท้บ่เนาะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาโอ้ลมไปนำกันเนาะทุกคนเนาะว่าสิเป็นแนวใดเนาะทุกคนก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกสู่ทุกคนว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยและก็อยู่ต่างประเทศเป็นได้สบายดีบ่ทุกคนสภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นแนวใดฮ้อนบ่เนาะมีฝนตกบ่ทุกคนซึ่งว่าอยู่สปปลาวเนาะก็จะตก อาทิตย์ก่อนเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่า สองสาม มื้อนี้ก็ฮ้อนเนาะแล้วก็มีลมอยู่เนาะตอนค่ำแต่ว่าฝนบ่ตกเทื่อเนาะได้ยินพี่ๆบางคนเนาะอยู่ทางประเทศไทยก็มีฝนตกเนาะบางบ่อนมีหิมะมีหมักเห็บตกเนาะทุกคนเนาะแล้วบางบ่อนก็ฮ้อนหลายเนาะซ้ำแบบว่าเคยว่าตกนรกเนาะทุกคน <laughs> ฮ้อนแฮงเนาะอ่ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้าเมืองใหม่ยังบ่ได้กด subscribe นะทุกคนฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเองแล้วทุกคนก่อนสิไปโอ้ลมเรื่องตระกูลเงินหยวนเนาะอ่าเงินหยวนจีนเนาะอ่าเดี๋ยวเฮามาเว้าเรื่องสภาพเศรษฐกิจของสปปลาวเนาะของคนลาวเฮาในปัจจุบันนี่เนาะก่อนเนาะว่าเป็นแนวใด เนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเว้ากันเนาะทุกคนส่วนว่าณปัจจุบันนี่นะทุกคนคือ อ่าเงินบาทไทยเนาะคือแบบขึ้นสูงหลายเนาะแล้วก็เงินกีบเราเฟ้อนักนักแฮงเนาะนักในห้องประวัติศาสตร์เลยนะทุกคนแบบนักสุดๆเลยนะแต่ตอนนี้เนาะเงินบาทไทยนี่ก็คือแข็งค่าเนาะแล้วก็เงินดอลลาร์เงินหยวนแข็งค่าอย่างรุนแรงเลยนะทุกคนเนาะถ้าเทียบจากเดือนก่อนเนาะซึ่งว่าอัตรา อัตราการซื้อเนาะของมื้ออ่าวันศุกร์เนาะของมื้อวันศุกร์แม่น ห้าร้อยสิบสามเนาะห้าร้อยสิบสามต่อหนึ่งบาทเนาะทุกคนอ่าถ้าเป็น หนึ่งพัน บาทก็จะตกอยู่ประมาณ ห้าแสนสิบสามพัน กีบเนาะคือแบบถ้าคนไทยเนาะพี่ๆคนไทยมาเที่ยวลาวนะปัจจุบันนี่เนาะถือว่าโอ้โหเป็นโอกาสทองเลยทุกคนสามารถเที่ยวแบบได้หลายบ่อนเนาะกินแบบแซ่บๆอิ่มเลยนะทุกคนเนาะเพราะว่าเงินบาทไทยแข็งค่าแฮงเนาะทุกคนและอัตราการขายแม่นห้าหนึ่งแปดเนาะทุกคนก็ เนาะห้าร้อยสิบแปดต่อหนึ่งบาทนั่นเองแต่ก็ถือว่าสูงพอสมควรเนาะและนอกจากนั้นเนาะเงินดอลลาร์เนาะก็ได้ขึ้นอย่างต่อเนื่องเนาะทุกคนตะกี้เนาะก็สิบหกเนาะมาปัจจุบันเนี่ยก็ สิบเจ็ดพันหนึ่งร้อย แล้วเนาะต่อหนึ่งดอลลาร์นั่นเองนะทุกคน คือว่าแข็งขาแห้งเนาะซึ่งว่าสภาพเศรษฐกิจลาวณปัจจุบันนี่เนาะก็ค่อนข้างจะ crisis เนาะ crisis แฮงและมีคำถามเนาะหลายๆคนเนาะว่าจะเป็น พี เอฟ ซี เนาะแล้วก็คนลาวนำกันเองเนาะตั้งคำถามกันว่าอ่า คนลาวเฮานี่นะใช้ชีวิตกันแนวใดเนาะเป็นอยู่แนวใดหั้นนะทุกคนเป็นอยู่แนวใดเนาะในแต่ละเดือนเนาะเพราะว่าเบิ่งจากสภาพตัวจริงเนาะของประเทศเฮาเนาะก็คือแบบว่าค่าครองชีพค่อนข้างจะสูงเนาะอยู่ตามตัวเมืองใหญ่ยกตัวอย่างเช่นนครหลวงเวียงจันทน์แบบนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างเนาะเงินเดือนที่แบบ อ่าพนักงานบ่ว่าจะเป็นพนักงานภาครัฐและก็เอกชนเนาะเงินเดือนค่อนข้างจะต่ำเนาะถ้าเทียบกับบรรดาประเทศใน Southeast Asia เนาะก็คือแบบเงินเดือนขั้นต่ำอยู่ลาวนี่ก็ต่ำหลายเป็นอันดับสิบเลยเนาะทุกคนเนาะก็คือหนึ่งล้านห้าแสนกีบถึงสองล้านกีบนั่นเองเนาะถ้าตีเป็นเงินไทยเนาะก็ไปเปลี่ยนเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาทนั่นเองเนาะก็ถือว่าต่ำหลายเนาะถ้าเทียบกับบรรดาประเทศเนาะทุกคนและคำถามที่พี่ๆหลายคนเนาะเพิ่นถามเข้ามาว่าโอ้ใช้ชีวิตแนวใดอ่าแม้กระทั่งข้าพเจ้าเนาะที่เป็นแพทย์อาสาแบบซี่เนาะก็ใช้ชีวิตอยู่แนวใดเนาะอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์อยู่ในเมืองใหญ่แบบซี่เนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างค่าครองชีพมันแพงแบบซี่นะแล้วใช้ชีวิตแนวใดเนาะเดี๋ยวเราสิมาตอบคำถามของพี่ๆกันเนาะอ่าว่าเขาใช้ชีวิตแนวใดเนาะเพื่อจะอยู่รอดเนาะเพื่อจะ survive in this country เนาะ survive แนวใดเนาะเนาะเพราะว่าคือแบบ คือแบบเอ่อเขาเรียกว่า economic crisis แฮงเนาะทุกคนเนาะจากที่ข้าพเจ้าเนาะได้สังเกตเนาะทุกคนได้สังเกตเนาะถ้าเป็นพนักงานว่าจะเป็นพนักงานภาครัฐหรือเอกชนเนาะอยู่ในตัวเมืองใหญ่เช่นนครหลวงเวียงจันทน์จังซี่เนาะอ่าก็ depend on เนาะก็ขึ้นแล้วแต่อาชีพเนาะของแต่ละคนเนาะทุกคนบางคนก็เงินเดือนสูงบางคนเงินเดือนต่ำเนาะทุกคนแต่ว่า ถ้าว่าบอกถึงพนักงานเนาะเงินเดือนก็จะส่ำๆกันเนาะประมาณล้านกว่าถึงสองล้านเนาะซึ่งสองล้านกีบนั่นเองเนาะก็ถึงการดำรงชีวิตเนาะก็ในแต่ละเดือนก็ถือว่าค่อนข้างจะยุ่งยากเนาะจะยากพอสมควรเนาะเพราะว่าทุกอย่างบ่มันแพงขึ้นนะทุกคนบอกว่าจะเป็นเครื่องใช้ของสอยว่าซี่นะเนาะเครื่องใช้ของสอยต่างๆเพราะส่วนส่วนใหญ่เนาะสินค้าที่คนลาวนำเข้าเนาะประเทศหลักๆก็คือประเทศไทยนั่นเองเนาะจะเป็นของไทย อ่ะเนาะทุกคนบัดนี้เงินเรทเงินบาทไทยขึ้นสูงเนาะแล้วก็เงินลาวหั่นนะมันมันเฟ้อเนาะมันเฟ้อแฮงเนาะแฮงเห็นให้ค่าของแฮงเฮ็ดค่าครองชีพอยู่ลาวสูงเนาะเพราะว่าอะไรตามเรทเงินของเงินบาทไทยนั่นเองยกตัวอย่างเนาะข้าพเจ้าที่อาศัยอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์แบบซี่เนาะถ้าบวกลบคูณหารค่าใช้จ่ายต่างๆเนาะว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าห้องเนาะค่าน้ำมันที่เดินทางไปเฮ็ดเวียกเนาะและค่า Wi-Fi กินอยู่ต่างๆเนาะทุกอย่าง เดือนหนึ่งนี่อย่างต่ำเนาะก็คือ at least เนาะอย่างต่ำสี่หาห้าล้านกีบเนาะทุกคนถ้าตีเป็นเงินบาทไทยก็ตกอยู่ประมาณ แปดพัน ถึง หมื่น หมื่นบาทเนาะ แปดพัน บาทถึง หมื่น บาทต่อเดือนนั่นเองนะทุกคนถือว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงเนาะ เหตุให้การใช้ชีวิตอยู่ในตัวเมืองค่อนข้างที่จะ อ่ายุ่งยากเนาะค่อนข้างที่จะยากเลยทีเดียวเนาะสำหรับผู้ใดที่มีเงินเดือนล้านกว่านี่ก็ค่อนข้างที่จะโอ้โหแบบรันทดเนาะส่วนประชาชนลาวเนาะตามเขตชนบทเนาะที่เห็นยกตัวอย่างเช่นหมู่บ้านข้าพเจ้าจังซี่นะค่าใช้จ่ายถ้าเทียบกับในตัวเมืองมันก็บ่หลายเนื่องจากว่า คนอยู่ในชนบทเนาะก็จะจะหากินตามธรรมชาตินั่นเองนะทุกคนเนาะไปหาตามไร่ตามนาจังซี่นะตามห้วยตามห้องแบบกินปูกินปลาไปก็แล้วเนาะส่วนละข้าวก็ ส่วนข้าวก็จะเป็นผลิตเองเนาะทุกคนเนาะส่วนข้าวก็ผลิตเองส่วนรายได้ส่วนหลายเนาะก็จะ จากการขายข้าวเนาะหลายคนก็มีรายได้จากการที่แบบส่งลูกไปเฮ็ดเวียกเนาะหรือไปทำงานอยู่ทางประเทศไทยนั่นเองและฝากเงินมาให้แต่ละเดือนเนาะทุกคนก็เป็นอีกรายได้หนึ่งของประชาชนอยู่ตามเขตชนบทหรือว่าตาม เขตนอกเมืองเนาะหรือว่าชานเมืองนั่นเองเนาะทุกคนตามที่ข้าพเจ้าสังเกตในปัจจุบันเนาะเด็กน้อยเนาะที่จบม เจ็ดเนาะบางคนก็มาเรียนต่อเนาะส่วนหลายจะเห็นไปทำงานที่ฝั่งไทยเป็นจำนวนหลวงหลายทุกคนเนื่องจากว่ามีรายได้ที่สูงก่อนเนาะอ่าถ้าเทียบกับ เฮ็ดเวียกเป็นแรงงานเนาะอยู่ประเทศลาวเท่านั้นเองนะทุกคนเพราะเงินเดือนขั้นต่ำอยู่ทางไทยเนาะก็ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วเนาะทุกคนอันนี้คือบ่ได้ลงนรงค์ให้ผู้ใดที่แบบจบม เจ็ดแล้วต้องไป เฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะทุกคนอันแล้วแต่ความคิดส่วนบุคคลเนาะถ้าว่า โดยความคิดที่ข้าพเจ้าเป็นคนลาวเนาะข้าพเจ้าก็อยากรณรงค์ให้เรียนหนังสือเนาะให้เรียนเพราะว่าความรู้เนาะมันก็จะ อยู่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตเนาะถึงว่าเราสิบ่มีเงินเนาะแต่เรามีความรู้เราก็สามารถสร้างเงินได้หั้นนะทุกคน การที่ตัดสินใจไปก็แล้วแต่ความคิดส่วนบุคคลเนาะเพราะว่าบางคนก็อาจจะมีฐานะที่ยุ่งยากเนาะไปเพื่ออ่าช่วยให้ครอบครัวที่ดีขึ้นเนาะและบางคนก็คิดต่างๆนานาว่าเออจบมาบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำอันนี้มันก็เป็นปัญหาใหญ่เนาะปัญหาใหญ่ที่เป็นแบบว่าที่จะต้องแก้หั้นนะทุกคนแต่ความคิดของข้าพเจ้าก็คิดว่าอ่า เรียนถ้ามีโอกาสหรือว่า มีทุนพอที่จะเรียนได้ก็แนะนำให้เรียนเนาะเพราะว่าเคยว่าความรู้เนาะมันหายากเนาะทุกคนอ่าเราก็สามารถเรียนรู้ได้ทุกบ่แต่ว่าการที่เรามีการศึกษาเนาะเราก็สามารถนำความรู้นั้นมาเป็น ทรัพย์สินเนาะของเราได้ในอนาคตเนาะทุกคนเราก็จะมองการไกลถ้ามองการไกลก็อีกแบบนึงเรามองการไกลในอนาคตเนาะว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะก็แนะนำให้น้องเรียนเนาะถ้าว่าอ่าแล้วแต่การตัดสินใจของน้องๆเนาะคนลาวทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งเนาะเพราะว่าณปัจจุบันนี้ก็เห็นหลายคนเนาะไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยที่เขาก็ได้เงินเดือนขั้นต่ำกัน หนึ่งหมื่น ถึง หมื่นห้าพัน แม้แต่อ้ายข้าพเจ้าหรือไอ้ไผเอื้อยเนาะที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นเนาะทุกคนอ่าเขาเจ้าก็ได้ฝากเงินเนาะอ่าบ่ว่าแต่อ้ายเอื้อยข้าพเจ้าเนาะหลายๆคนที่ข้าพเจ้าเห็นเขาเจ้าได้ฝากเงินมาให้พ่อแม่อยู่ทางบ้านเนาะสร้างบ้านสร้างเรือนเนาะบางคนก็นำเอาความรู้อยู่นั่นเนาะหรือว่าประกบประสบการณ์ชีวิตจริงเนาะมาพัฒนาเฮ็ดเป็นธุรกิจน้อยๆอยู่ตามบ้านเนาะว่าจะเป็นค้าขายอย่างต่างๆเนาะที่ได้เห็นได้ชัดเจนเนาะอ่าบางคนก็เปิดห้านแบบว่าเสริมสวยเนาะเพราะได้ไปเรียนหรือว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยมานั่นเองนะทุกคนอันนี้ก็เป็นอย่างที่ดีนั่นเองนะทุกคนถ้าน้องๆมีโอกาสเนาะหรือใครก็ตามคนลาวถ้ามีโอกาสได้เรียนก็อ่าเรียนจบก่อนก็ได้ถ้าว่าเรียนจบแล้วยังบ่สามารถที่จะเอาตัวเองรอดหรือว่ายังบ่มีอาชีพที่มั่นคงอันนี้ก็อีกปัญหาหนึ่งนะทุกคนก็สามารถที่จะตัดสินใจหรือว่า อ่ามันเป็นความเคลื่อนว่ามันเป็นความคิดส่วนบุคคลเฮาก็บ่สามารถที่จะตัดสินใจแทนได้แต่ว่าก็บ่ได้ลงให้ไปเฮ็ดเวียกก็แล้วลงให้เรียนเนาะอันนี้เป็นความคิดส่วนบุคคลนั่นเองนะทุกคนเนาะกลับมาตอบคำถามเนาะที่ข้าพเจ้าเขียนไปในต้นคลิปเลยนะทุกคนเนาะว่าประเทศลาวเราจะใส่เงินหยวนเป็นเงินเป็นตระกูลเงินหลักแทนเงินกีบลาวบ่เนาะตามที่ข้าพเจ้าคิดเนาะคิดว่า น่าจะบ่ทุกคนน่าจะบ่เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเนาะเฮาก็ใช้เงินกีบเนาะก็ใช้เงินกีบส่วนเงินบาทไทยกับเงินดอลลาร์เนาะก็สามารถใช้จ่ายได้ในประเทศลาวแล้วเนาะแต่ว่าเงินหยวนเนี่ยยังบ่ค่อยชัดเจนเนาะส่วนหลายจะเห็นอยู่ทางภาคเหนือของลาวเช่นสามเหลี่ยมทองคำมันเขาจะใช้จ่ายเป็นเงินหยวนเนาะแต่ว่าตามนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยข้าพเจ้ายังบ่เห็นการใช้จ่ายเป็นเงินหยวนเทื่อเนาะแต่ว่าอนาคตข้าพเจ้าก็บ่มั่นใจเนาะบ่สามารถการันตีได้ว่าเออเพิ่นจะเปลี่ยนเป็นเงินกีบจากเงินกีบเป็นเงินหยวนบ่เนาะอันนี้เฮาบ่สามารถเว้าได้เนาะ และมันก็มีคำขวัญหนึ่งเนาะที่เพิ่นเคยแบบ เออเคยว่าสอนคนลาวเนาะบ่ว่าจะเป็น นักเรียนตั้งแต่อนุบาลขึ้นมาเนาะเพิ่นว่าคนลาวเฮาอยู่เมืองลาวใช้แต่เงินกีบเนาะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สอนให้คนลาวเฮาใช้เงินกีบเนาะเพื่อว่าให้เงินลาวเฮามันแข็งค่านั่นเองเนาะทุกคนเนาะอ่ะจากการรายงานเนาะทุกคนจากรายงานข่าวของต่างประเทศเนาะก็คือ ซี เอ็น เอ เนาะเป็นข่าวจากทางประเทศจีนเนาะและรัฐบาลเนาะว่ารัฐบาลลาวเฮาในปัจจุบันนี้เนาะตามจากแหล่งข่าวหลายๆแหล่งเพิ่นว่าอนุมัติให้ใช้ตระกูลเงินหยวนเนาะสำหรับสินค้าตามเขตชายแดนต่างๆเนาะและ ซี เอ็น เอ เนาะยังได้เขียนเติมอีกว่าณปัจจุบันนี้เนาะเงินหยวนเนาะได้แซงหน้าตระกูลเงินดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนและจะกลายเป็นตระกูลเงินที่ใช้สำหรับตามเขตชายแดนต่างๆเนาะอ่าในจีนเนาะในในประเทศจีนเลยเนาะตามชายแดนจีนในนั้นรวมมีประเทศลาวเฮานำเนาะสำหรับเงินหยวนเนาะก็เป็นเงินที่ใช้อย่างกว้างขวางเลยทีเดียวเนาะตามเขตชายแดนของประเทศจีนเนาะในเดือนสามหรือว่าเดือนมาร์ชเนาะเดือนที่แล้วนี่เนาะทุกคนที่ผ่านมาเนาะเงินหยวนยังได้แซงหน้าตระกูลเงินดอลลาร์เนาะเป็นครั้งทำอิฐเลยนะทุกคน จากข้อมูลที่เปิดเผยอย่างเป็นทางการเนาะและจาก เงาสะท้อนเนาะของ ของความแบบ effort เนาะ effort ปักกิ่งเนาะสู่ระบบสากลเนาะ ในการชำระนำใช้หรือว่าการนำใช้เงินหยวนเนาะทุกคนตามเขตชายแดนที่มีการชำระเงินเนาะและใช้จ่ายเป็นเงินหยวนได้มีการบันทึกเนาะประมาณ ห้า ร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐเนาะในเดือนสามจาก สี่ร้อยสามสิบสี่จุดห้า พันล้าน เนาะพันล้านทุกคนพันล้านเนาะหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้เนาะเดือนที่แล้วนั่นเองซึ่งเป็นการบันทึกจากอ่า Reuters Calculation เนาะซึ่งอิงใส่ข้อมูลจากการดูแลและการควบคุมเงินตราต่างประเทศนั่นเองนะทุกคนสำหรับเงินหยวนเนาะเคยถึงนำใส่ สี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในการชำระเงินตราตามเขตชายแดนเนาะ Reuters Calculated เนาะได้ช่วงเวลา ที่ดอลลาร์แชร์ ได้ยกเลิกเนาะคือว่า decline เนาะแม่นลดลง สี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เดือนก่อนหน้านี้นั่นเองเดือนที่แล้วนั่นเองนะทุกคน ปริมาณเนาะในการชำระเงินตราตามเขตชายแดนเนาะควบคุมทั้ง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 ณตอนนี้เนาะแล้วก็ ดุลบัญชีเงินทุนเนาะสำหรับประเทศจีนเนาะก็ได้มีการโปรโมทเนาะเพื่อว่าได้มีการโปรโมทให้มีการนำใส่เงินหยวนตามเขตชายแดนเนาะในได้เคยมีการโปรโมทในการใส่เงินหยวนตามเขตชายแดนในการชำระสินค้าเนาะ เทรดเนาะต่างๆและเป็นส่วนหนึ่งในการนำใส่เงินหยวนเป็นตระกูลเงินตราระดับสากลเนาะทุกคนอ่าซึ่งว่าเงินหยวนเนาะเป็นนำใส่เป็น อ่าเขาเอิ้นว่าการเงินระดับโลกเนาะที่ยังคงเหลือแม่นถือว่าต่ำเนาะถึงว่าถึงแม้นว่าเนาะจะเห็นได้ชัดเจนเนาะก็ว่ามันเพิ่มขึ้นอย่างคงตัว เนาะและตามที่ที่เห็นนะทุกคนอยู่ตามเมืองที่มีคนจีนมาลงทุนเช่นสามเหลี่ยมทองคำอยู่สปปลาวอยู่ภาคเหนือของเราข้าพเจ้าคิดว่าหลายคนอาจจะฮู้เนาะสามเหลี่ยมทองคำนั่นเองนะทุกคนณตอนนี้เนาะก็ได้มีการชำระและการใช้จ่ายเป็นสกุลเงินหยวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะบ่ว่าจะเป็นร้านค้าต่างๆที่มีคนจีนมาลงทุนนั่นเอง เนาะถ้าถามความคิดของข้าพเจ้าเนาะอยากให้เปลี่ยนสกุลเงินกีบมานำใช้สกุลเงินหยวนบ่เนาะแต่ข้าพเจ้าในฐานะคนลาวข้าพเจ้าบ่อยากให้เปลี่ยนเนาะอยากให้เงินกีบเฮาแข็งค่าเนาะและก็ภูมิใจในความเป็นลาวนะทุกคนเนาะแล้วก็ คือเพิ่นว่าแหละเนาะอยู่เมืองลาวใช้แต่เงินกีบเนาะเฮาก็อยากให้เงินเฮาแข็งค่าเพราะว่าถ้าเงินเฮาแข็งค่าเนาะเฮาก็มีโอกาสแล้วก็สามารถเฮ็ดธุรกิจได้ง่ายขึ้นเนาะทุกคนกับบรรดาประเทศบ่ว่าจะประเทศอ้อมข้างเนาะหรือว่าประเทศใดก็ตามเนาะนอกจากนั้นเนาะเฮาสามารถไปท่องเที่ยวเนาะใช้เงินกีบเฮาเพราะว่าเงินกีบเฮาแข็งค่าสามารถไปท่องเที่ยวได้อย่างสบายเลยนะทุกคน คือแบบเงินเฮามันเฟ้อ ต่ำสุดระดับโลกสิเฮาโอกาสที่เฮาจะสามารถที่จะไปเที่ยว ประเทศที่มีพัฒนาหรือว่าประเทศที่เงินแข็งค่าค่อนข้างจะยากยกตัวอย่างเช่นทางฝั่งยุโรปหรืออเมริกาสินะทุกคนค่อนข้างที่จะยากหลายเนาะในการบ่ว่าจะเป็น ทุกอย่างมันแพงหมดในทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินหรือว่าโรงแรมหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนาะค่อนข้างจะยากเนาะฉะนั้นถ้าว่าเงินเฮาแข็งค่านะก็เป็นโอกาสดีให้กับคนลาวเฮาเนาะ สามารถใช้จ่ายเฮ็ดให้เศรษฐกิจของบ้านเมืองเฮาบ่ถึงขั้น crisis แบบนี้เนาะก็หวังว่าอนาคตเนาะประเทศเฮาก็จะมีการพัฒนาและแก้ไขปัญหาเนาะบ่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเฟ้อหรือว่าเศรษฐกิจต่างๆเนาะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะทุกคนเนาะก็หวังว่าจังซั่นเนาะก็ I hope everything okay เนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะคลิปเฮาก็จบเพียงนี้เนาะทุกคนสำหรับพี่ท่านที่เข้ามาเบิ่งใหม่ยังไม่ได้กด subscribe เนาะฝากกด subscribe เนาะถ้าว่ามักก็กด like กด share subscribe โอเคเนาะคลิปเฮาจบเพียงนี้สบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย